<coughs> ยาละลายเสมหะ สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีทั่วโลกทั่วไทยเด้อชาว YouTube ทุกคน สวัสดี เอ ไอ สวัสดีพี่โย สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลก โอ้ยยุง โอ้โอ้ยยุงพี่น้องเอ้ยยุงยุง ยุงตัวใหญ่ใหญ่โอ้ ตัวใหญ่คัก อันนี้บ่ได้เปิดพัดลมเลยนี่บ่ทันเปิด บ่ทันเปิดพัดลมอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ยยุงตัวใหญ่ใหญ่ ตัวใหญ่เฮ้ยตีบ่ตายซ้ำพี่น้อง ตัวใหญ่คักโอ้ยบินมาดาดเอาดาดเอาเลย ตัวใหญ่ใหญ่พุ่นพุ่นไปเกาะพู้นน่ะ ไปเกาะพุ่นตัวบักใหญ่อุ้งปุงเลยพุ่นน่ะ ไปเกาะมุ้งลวดอยู่พุ่นน่ะ อุ้ยตัวใหญ่คักพี่น้องเอ้ยคันกัดนี่เฮาคือจั่งสิตุ่มใหญ่พี่น้อง ยุงคุมื้อนี่บ่ไว้วางใจได้อันตรายอันตราย เห็นกัดลูกชายจนว่าได้ไปผ่าขาเลย ยุงคุมื้อนี้บ่ไว้ใจได้เด้บ่แม่นคือกันกับยุงอั่น ลายเด้บัดนี้กัดแล้วเปื่อยผิวหนังนี่เปื่อยไปเบิดเลยเด้ อันเป็นกัดตุ่มเดียวนี่เปื่อยมันกินผิวหนังเราไปเรื่อยๆพี่น้องจนได้ไปตัดเนื้อลายอันซุมมันที่เขาลามไปเรื่อยๆออก สวัสดีสามล้านดวงใจเด้อสวัสดีหนึ่งล้านดวงใจเด้อทางพี่ก็ส